สวัสดีครับวันนี้คือช่องเปเจ มาเวล2นะครับผม ก็จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผม
ละ
วันนี้อยู่กับ
ครับ
ฮะ
เอา
วันนี้อยู่กับดาวอาถรรพ์ EP ที่5หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม วันนี้จะมาพากย์ให้พี่ตองนะครับผมพี่ตองก็อยู่แหละแต่เขาไม่แต่ผม
อ๋อคือความจริงนะครับ ความจริงอ่ะผม อยากไม่ผมไม่ได้อยากให้คิมขีพากย์คือเอาง่ายๆคือคิมขีมาขอเล่นด้วย แต่คือไอ้คิมขีมันมากครับผมมันไม่เข้าเกมครับผม งั้นคลิปนี้ผมก็เลยให้คิมขีพากย์นะครับงั้นเราไปชมคลิปกันเลยครับ ไปไปพากย์ไปพากย์ไป แล้วดีกว่า
นี่เข้าเกมมาแล้วครับผม โอ้โหย อย่างนี้ซื้อปืนย้ายมา ก๊อก18โอ้โหย
คือผมจะบอกว่าความจริงคิมขีมันพากย์ไปแล้วนะครับ แต่ไฟล์มันหายนะครับผมเลยต้องพากย์ใหม่ครับ ซึ่ง ก็นั่นแหละครับ มันต้องพากย์ใหม่ครับ ก็ เรามารับชมแล้ว
เยี่ยผิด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 
คือตอนนี้คิมขีติด อยู่นะครับผม
ไอ้เหี้ยพี่มีเลย
นี่คือตอนนี้มันไม่พากย์นะครับ คือมันติด นะครับผม
เฮ้ยไม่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 หมูไม่มีการติดนะ
คือเดี๋ยวมันจะเถิดโดนเจอสถานการณ์เดี๋ยวผมต้อง stop เกมไว้ก่อนนะเพราะว่ามันติด
โอเคโอเค
นะครับผม
เนี่ยนะ
เข้ามามันหายจากการติด
อ๋อ อันนี้ครับโอ้โหเอาแล้วดาวหนึ่งครับ เกมนี้เอ้าพี่โจจี้ที่คาดักล้มแล้วครับโอ้โห
คือลืมบอกนะครับเกมนี้จะมี
โอ้เอ้าพี่เบอร์3เอ้าเอาพี่เบอร์4โอ้โห พี่ล้มแล้วขนาดนั้นนะ ตอนนี้น่าจะมีโฉมหน้าพี่คนนี้น่าจะเป็น4นะ
คือ ผมจะบอกเลยว่าคลิปนี้ครับเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นคือคุณโจจี้ไม่ใช่แขกนะครับ ก็คือทีมงานเราอีกคนหนึ่งที่ยังไม่เปิดเผยนะครับเป็นความลับบริษัท
มาแล้วเก็บสี่ไหมเก็บสี่ไหมวันนี้เก็บสี่แปลงพุ่มแปลงพุ่มโอ้โหเป็นไงโคสั่งแบบโอ้โห เก็บสี่เลยครับ นำมาแล้วครับ1-0
กระโดดกระบอง
ลิ้นแต่งครับลิ้นแต่ง
บุภาคหลง
อันนี้ก็อ้อมไปด้านขวาครับโอ้โห พาไม่เก่งนะอันนี้ผมพามันก็ไม่ใช่งานถนัดนะ อันนี้อ้อมขวานะ จะอ้อมซ้ายหรืออ้อมขวาไปดูกัน อ้อมซ้ายอ้าวอ้อมขวานี่มาอ้าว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 โอเคอ้อมขวา จะโดนดัก Skibidi ไหมดักเช็ดไหมปะเช็ดเลยอย่างวันนี้ พี่โจอีหู10ล้มไปแล้วครับโอ้โห เบอร์3ของเรา จะชุบไหม บอกให้เขาลงมาชุบ ลงมาดิมึงก็ลงมาดิจ้าเดี๋ยวกูก็เปิดแม่งหรอกเบอร์4ก็ล่วงไปคนหนึ่ง จากการคาดเดาเข้าจากกระดูกนะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
กำภาคมาแล้วแล้วไฟมันหายไง คือ
อ่ะไอ้นี่คือเขาจะเก็บ3นะอันนี้
เจสปอยครับ
คือเขาจะเก็บ 3
ง่า
อันนี้นะเขาเก็บ2ไปแล้วยิงหัว2ตัวเลย อันนี้ บาดซ้ายเช็ดเม็ดปั๊บโดด นี่ไงบอกแล้วโดดนี่ไง
เจสปอยครับง่า มันมาจริงๆคืนนี้อาจจะเป็นผลงานการพากย์คิมคิชิ้นสุดท้ายของคิมคินะครับที่จะได้รับพากย์นะครับ แล้วคิมคิก็ไม่พากย์ครับผมบอกแล้วมัน
เอ้ย
ครับผม
จะอ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมหน้าอ้อมหลังแต่อ้อมหลังติดวงวงตายตายงูควาย อย่างเงี้ยเอาแล้ว
ผลงานชิ้นสุดท้ายแล้วกว่า
เปิดกลางโอ้โหไปทางขวาด้วยทางขวาขึ้นจะดอกแชทเมนไหมดักเปิดไอ้ดอปหรือเปิดอะไรเปิดคนเปิดที่อะไร เอาเจอคนด้านซ้ายเปิดไหมเปิดเรียบร้อยเอางงนะงงนะคนนุ่งกับลิงเอางงนะไม่งงหรอก เพราะว่าว่ามาก่อน
มาไงมาไง
ไอ้วอไหมนี่เอาซ้ายเปิดน้องซ้ายเปิดไม่ใช่ซ้ายเปิดขวาเปิดน้องขวาเปิดนี่ไง แค่เดานะโคตรไง ปาเช่นไหม ตัวนี้จะขึ้นไหมไม่ขึ้นหรือเปล่าไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอาลเอามาหาอุจีจูจีจูจีจูจีคือคาดาว โดดโอ้โหเอ้ยไม่ตายได้ไงวะ โดดนี้ไม่ตายได้ไงวะ แปลกเนี่ยจะขึ้นไปแล้วก็โดดนะ หัวแตก ไม่ได้เลย
คือเขาสมมติว่าไอตอนที่ประกาศตอนนั้นนะครับว่าคือคุณจูจี้เขามีภาพก็แปลว่าเขาอนุญาตให้เอามาใส่ได้แต่ถ้าไม่มีก็แปลว่าเขาไม่อนุญาตให้มาใส่ครับ ก็อย่าด่าเขานะเพราะว่าเขาหล่อที่สุดในเปเจนะครับผมไม่มีใคร
ไม่ใช่นะผมว่าไม่ใช่นะ
ไม่มีใครหล่อสู้เขาได้แล้วนะครับผม
ใช่หรอวะ
มันใช่แล้วครับ
แม้แต่เจ้าของช่องก็หลอกไม่สู้ไม่ได้
ใช่แล้ว ผมหล่อน้อยสุดครับ
แล้วใครหล่อหลอกสุดครับ
ลองนี่เป็นคุณครีมนะครับผม
อยู่แล้วครับอันนี้ไม่ต้องชมนะอันนี้ไม่ต้องชมนะ มันจะเอานะเอาขวาไป นี่จะยืนหรอไหม มายืนอ่ะนั่งงี้โดนเปิดนะโหผ่าจะแดดนิดหน่อยครับ แหลกนิดหน่อยโอ้โหแต่อร่อยแน่ไอ้ชาย
ปวดตรง
เรามาต่อกันเลยครับเมื่อกี้เหมือนจะหลุดค่อนข้างนิดหน่อยนะครับผมตรงนี้
นี่ครับที่มันหลุดก็เพราะงี้ครับเนี่ยมันกระตุกครับแล้ว
มันกระตุกครับขอโทษด้วย
มันก็จะหลุด
เราจะเปิดแล้วจังหวะนี้อ้าวคุณเป็นเจดาว เอางี้ไงก็ต้องโดนชนหน่อยๆเพราะผมก็แปลมือกัน
กระตุกจัดอะ
เอาน้องเอาน้องเอานี่ปัดซ้ายเอาน้องซ้ายซ้ายพันยาอยู่พันยาเปิดจุดอยู่คุณที่ซัดเรียบร้อย ที่หนึ่งไหม โอ้โห
แม่ง
ชนะโดยค้างๆครับผมสาพินก็ขอตัวลาด้วยครับผม
ยังไม่จบ
ไอ้สัส
ซึ่งตามเมื่อกี้นะครับคือเราบวก2ดาวคือระบบจะขึ้นรูปให้ดูอ่ะ นี่ครับผม แล้วของรางวัลที่เราจะได้นะครับผมซึ่งผมว่าหลายคนก็น่าจะได้ไปแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวมีหลุดอีก นี่นะครับก็จะเป็นอันนี้เลยเสื้อ
Get too close, and you might get burned.